หลังจากแล้วพิธีการทางสงฆ์ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นยายข้าวห่อน้อย มา เด็กน้อยก็มีเก็บเอาแหน่ก็มีล่ะ อ่าครับ ง่ายๆกัน ยาย โอ้คนกำลังหลายครับ แม่ใหญ่เราก็กำลังยาย บ้านผมก็สิยายข้าวห่อน้อยสวยแหน่ครับ ก็ ช่วงช่วง หลังจากถวายอาหารเพลพระแล้ว เพิ่นจั่งจะพากันมายายข้าวห่อน้อยเนาะ
เว้าเพิ่นเขาสิถ่ายรูปเอาปีนซะก่อน
ทายเอาหยัง
เว้า เอาให้น้ำก่อน ยายบ่ทันหมดดอก
เออก็มี ทั้งยายทั้งเก็บเอาเนาะครับ
เก็บเอาบาดนี้
เอาไปไว้ไร่ไว้นาแม่นบ่ยาย
ตัว
ออกซื้อน้ำเขาแน่เว้ย
ข้าวไร่
ผู้เอาเป็นนั่น
เอออันนี้ก็จะเป็น ศาลาไม้แต่เก่าเนาะครับ นี่เพิ่นก็จะ ย่างไปยายอ้อมวัดครับวางนำกกไม้กก นำถาดนำหยังไปเนาะครับ นะเดี๋ยวตามไปเบิ่งอีกครับ เป็นจั่งใด เบิ่งครับก็ยายอ้อมวัดครับ นำกกโพธิ์นำถาด คือว่า เพิ่นจะยายข้าวห่อน้อยเนาะครับ เบิดของไผของมันแล้วเพิ่นก็จะมีการหยิบเอาข้าวห่อน้อยของ คนที่มา ยายนำกันนะครับ เพิ่นก็เป็นความเชื่อ เอาไปไว้ตามไร่นา ก็จะเฮ็ดให้ข้าวงาม นะครับ จั่งซี้นะเออก็เป็นความเชื่อ ที่สืบทอดกันมาเนาะ ครับ ข้าวห่อน้อย นำถาดนำหยัง เจอผู้ล่วงลับมากินเนาะ โอ้
นี่บ่
เต็มเลย <laughs> อ้าว พู้น
นี่มาเต็มกับตาแล้วนี่
เมื่อแล้วเพิ่น เอาเดี๋ยวเข้าไปเห็นเพิ่นว่าเพิ่นจะเก็บปลาแห้งครับให้ว่าเอาไว้ให้พระ เดี๋ยวไปเบิ่งปลาแห้งนะครับก็พาเพิ่นฉันข้าวแล้วก็จะมาเก็บปลาแห้ง เพิ่นว่าการเก็บปลาแห้งก็คือเก็บเป็นอาหารแห้งที่จากพ่อใหญ่แม่ใหญ่เออเพิ่นเอามาถวายพระในพระข้าวนะครับ
ไลฟ์สดอยู่บ่ แม่นเว้ากันแล้ว
ที่เก็บปลาแห้งนี่ก็คือว่าเก็บไว้ตอนที่หลังจากนี้จะเป็นบุญสังฆทานนะครับ มันก็จะเก็บปลาแห้งไว้ไว้ใช้ในยามบุญสังฆทานนะครับ คือว่าข้าวปลาอาหารในพาข้าวนี่ก็จะจะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ การอยู่การกินของไทบ้านคือกันนะครับ ว่าอาหารสมบูรณ์บ่ข้าวปลาสมบูรณ์บ่จั่งซี้นะครับ จั่งว่าพาข้าวก็จะบ่งบอกถึงความสมบูรณ์อย่าง มีปลาตัวใหญ่ก็แสดงว่าปลานาอุดมสมบูรณ์ซี้นะ ยามเพิ่นเฮ็ดพาข้าวมาช่วงบุญข้าวสากจั่งซี้นะครับ มาถวายพระแหน่นี่ก็จะนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเก็บปลาแห้งไว้เพื่อเอาไว้ทำบุญอ่าสังฆทานต่อไปนะครับตอนนี้อ้าวเบิ่งเลยนะปลา กำลังเก็บครับกำลังเก็บ นี่ถ้าว่าแถวบ้านเราก็จะเป็นพวกปลาดุกเนาะแต่ว่าปีนี้มันแล้งครับ อ้าว
เอาเส้นนี้นี่นี่ข้างนี่
มีแมงคาบพร้อมบัดนี้ โอ้แมงคาบนี่จะหายากครับปีนี้ ปีนี้น้ำฝนบ่ค่อยดี ปลาก็ตัวน้อยตัวจ่อย โอ้นี่แหละครับ
ให้ไม่เอา
แล้วครับ หลังจากเสร็จพิธีแล้วเพิ่นก็จะร่วมกันกินข้าวกินปลานะครับ อ่าจั่งจะแยกย้ายกันเมือบ้านนะครับ อ่าก็ประมาณส่ำนี้ก่อนครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของบุญข้าวสากอยู่บ้านผมล่ะครับ อาจอาจจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะครับ แต่ละหม้องแต่ละที่ก็แต่ว่าผมก็ว่ามันก็เป็นประเพณีที่ดีงามที่สืบทอดกันมานะครับ เอาครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ กดไลก์กดแชร์เด้อ ขอบคุณครับผม